สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะพบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะยังคงต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับการจัดทำกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2559 ซึ่งเมื่อเย็นวานนี้นะคะหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีได้เรียกฝ่ายเศรษฐกิจประกอบด้วยนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสมศักดิ์โชติรัตนสิริผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณนะคะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมกรอบวงเงินนัดที่ 2 หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นกลับไปทบทวนเป้าหมายรายรับและรายจ่ายมาใหม่ค่ะซึ่งภายหลังการหารือในครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมได้วางกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2559 ไว้ที่ 2,720,000 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นงบลงทุน20%ของกรอบวงเงินรวมหรือว่าประมาณ 534,000 ล้านบาทพร้อมตั้งเป้า GDP ในปี 2559 จะขยายตัวที่ร้อยละ 4.2 อย่างไรก็ตามค่ะกรอบวงเงินดังกล่าวเป็นตัวเลขที่วางไว้เบื้องต้นนะคะยังไม่ได้สรุปออกมาอย่างชัดเจนเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ขอกลับไปทบทวนตัวเลขรายได้ใหม่อีกครั้งก่อนที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ กรมการบินพลเรือนในฐานะผู้กำกับดูแลสนามบินในประเทศไทยนะคะมอบใบรับรอง 6 สนามบินในความรับผิดชอบของทอท.ยืนยันถึงมาตรฐานและขีดความสามารถที่ทัดเทียมในระดับสากลค่ะพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานมอบใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะแก่สนามบินที่อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำนวน 6 แห่งค่ะประกอบด้วยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานหาดใหญ่และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายซึ่งได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบมีมาตรฐานและขีดความสามารถที่ทัดเทียมในระดับสากลทั้งทางด้านกายภาพของท่าอากาศยานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะสร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการซึ่งการได้ใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์แสดงถึงความพร้อมและศักยภาพในการดำเนินงานเพื่อให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านการบินในระดับภูมิภาคค่ะ ขณะที่ไทยและลาวนะคะปรับปรุงการให้บริการรถโดยสารเดินทางข้ามประเทศเส้นทางกรุงเทพเวียงจันทร์ค่ะโดยมีการเปลี่ยนแปลงคู่สัญญาเพื่อให้สามารถที่จะจัดหารถที่มีมาตรฐานเดียวกับไทยมาให้บริการค่ะนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือว่าบขส.ลงนามร่วมกับตัวแทนบริษัทขนส่งโดยสารจิตประสงค์ยอดนิยมของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในสัญญาเดินรถโดยสารระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว สายที่ 6 เส้นทางกรุงเทพนครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งเดิมบขส.ได้ทำสัญญากับรัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทร์เปิดให้บริการเดินรถมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 2555 ด้วยรถปรับอากาศ VIP เดินรถฝ่ายละ 1 เที่ยวต่อวัน แต่ว่าต่อมานะคะในการประชุมหารือด้านการขนส่งทางถนนระหว่างไทยลาวเมื่อเดือนกันยายนปี 2557 ฝ่ายลาวได้เสนอยกเลิกสัญญาระหว่างบขส.กับรัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทร์เนื่องจากไม่มีรถโดยสารมาตรฐานเดียวกับบขส.มาวิ่งให้บริการจึงขอเปลี่ยนแปลงคู่สัญญาเดินรถ และให้บขส.จัดทำสัญญาใหม่กับบริษัทขนส่งโดยสารจิตประสงค์ยอดนิยมแทนปัจจุบันนะคะบขส.เปิดให้บริการเดินรถโดยสารประจำทางเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างประเทศไปยังลาวและกัมพูชารวม 14 เส้นทางค่ะและขณะนี้นะคะกำลังเจรจากับเมียนมาในการเปิดเส้นทางเดินรถเชียงใหม่เชียงตุงและแม่สอดเมียวดีคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปีนี้ค่ะ สถาบันการเงินนะคะรุกเศรษฐกิจดิจิตอลนะคะโดยธนาคารทหารไทยเชื่อมอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งกับโมบายแอปพลิเคชันครั้งแรกในไทยค่ะรองรับการทำธุรกรรมผ่านมือถือ นายบุญทักษ์หวังเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยหรือว่า TMB เปิดตัว TMB Touch แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมเป็นระบบเดียวกับอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารทำให้ข้อมูลที่ทำรายการทุกอย่างเป็นข้อมูลชุดเดียวกันแบบเรียลไทม์จึงสามารถใช้งานควบคู่กันได้โดยไม่ต้องคอยจำหรือว่าสลับการใช้งาน2ระบบและใช้ระบบการรักษาความปลอดภัยที่มีมาตรฐานสากลสามารถทำธุรกรรมได้สูงสุด 500,000 บาทต่อรายการ ส่วนภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีนี้นะคะผู้บริหาร TMB มองว่าจะมีความผันผวนจากปัจจัยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐซึ่งจะทำให้เงินทุนไหลกลับและเงินบาทอ่อนค่าแต่จะอ่อนค่าน้อยกว่าสกุลเงินอื่นในภูมิภาคส่วนปัจจัยราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงจะส่งผลดีทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงค่าครองชีพลดลงคาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 ค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะวันนี้ตลาดหุ้นไทยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาลดลงเล็กน้อยจากความกังวลเกี่ยวกับราคาน้ำมันดิบที่ลดลงต่ำค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์นะคะลดลงไป 27.16 จุดปิดที่ 17,613.68 จุดส่วนดัชนี NASDAQ ลดลง 3.21 จุดปิดที่ 4,661.50 จุดขณะที่ S&P 500 ลดลงไป 5.23 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดภาคเช้าส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกนะคะยกเว้นดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวที่ร่วงลงไป 186.51 จุด แต่ที่ 16,901.20 จุด ฝั่งตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีฮั่งเส็งเพิ่มขึ้นไป 55.13 จุด และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกได้ 12.05 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้า ดัชนีแตะที่ 1,544.06 จุด บวกขึ้นไปได้ 9.09 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 21,000 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบนะคะยังคงปรับลดลงต่อเนื่องกว่า5% แต่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 6 ปีค่ะหลังจากที่โอเปกส่งสัญญาณยังคงไม่ลดปริมาณการผลิตส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับลดลงไป 18 เซนต์มาอยู่ที่ 45 เหรียญ 89 เซนต์ต่อบาร์เรลขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป 84 เซนต์อยู่ที่46 เหรียญ 59 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะวันนี้ราคาทองในบ้านเราปรับลดลงไป 150 บาทต่อบาททองคำทำให้ราคาทองคำแท่งราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 19,050 บาทขายออก 19,150 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 19,550 บาทค่ะ